ตำปูปลาร้าหอยดอง มาแล้วครับ <laughs> สุดยอดเลยครับ
สวัสดีค่ะ ยายนุ้ยปากปลาแดกค่ะ
สวัสดีครับ ผมจารย์สิงห์บ้านดงนะครับ
ค่ะวันนี้มาค่ะวันนี้จารย์สิงห์จะมายังวันนี้ไม่รีบไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะวันนี้วันเสาร์ค่ะลูกค้าก็เรื่อยๆ
มาสำรวจครับสำรวจ โอเค
เปิดตำราหลักสูตรค่ะเปิดตำราหลักสูตรของส้มตำร้อยสูตรเงินล้านของเรานะคะเนาะสูตรนี้นะคะถึงสูตรไหนแล้วจารย์สิงห์สูตรลับของเรา
สูตรลับ
ที่ลัดหนาลัดหลังไปเนาะช่วงนี้เทรนมาเยอะ เทรนมาเร็วมากสั่ง ในร้านเรานี่หอยดองหอยดองแล้วก็ ยายหนุ่ยตำหอยดองพอกินแล้วโอ้อร่อยดีนี่ แล้วก็เลยพี่น้องก็เลยว่าสิพาพี่น้องมาตำส้มตำปูปลาร้าหอยดองถ้าใครที่อยู่ใน ซื้อตำราไปแล้วเนาะเปิดเลยค่ะอยู่สูตรที่4นะคะ
ไปกันเลยนะครับ
สูตรที่ 4สูตรที่4 จารย์สิงห์ออกมาเลย สูตรที่4นะคะขึ้นมาเลยตอนนี้
ตุ๊ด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 
สำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อตำราเนาะเราก็เรียนแบบฟรีๆในคลิปที่ยายนุ้ยพาทำนะบางคนก็ได้ว่าโอ๊ยไม่มีตังค์หรือตังค์ไม่พอเนาะไม่จำเป็นนะคะใครที่ไม่มีตังค์ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อนะคะแต่ถ้าใครมีพอมีคืออยากได้วิธีรัดรวบรัดไม่ต้องรอดูคลิปยายนุ้ยก็อ่านแล้วก็ทำเลยเนี่ยได้เลยแต่ถ้าใครที่ไม่มีเงินตรงนั้นนะคะยายนุ้ยก็สอนฟรีๆอยู่หน้าครกอยู่ในช่องส้มตำร้อยสูตรอยู่แล้วนะคะมากันเลยสูตรที่4ก็คือสูตรส้มตำปูปลาร้าหอยดองค่ะเอาแบบ จวดเลยเนาะอาจารย์สิงห์เนาะ
จวดจวด
จวดๆไปเลยประมาณ
อันดับแรกต้องมีครกหนึ่งใบนะครับโอ้
พริก พริก10 เม็ดพูละ
ประมาณ10 เม็ดนะครับ
ในตำรา6-8 เม็ดคือกลางคือเผ็ดกลางแต่เราจะเผ็ดจัดจ้านขึ้นมาหน่อยคือประมาณ10กว่าเม็ด กระเทียม 2-3 กีบหรือ1กีบนะคะเราแต่คนมักเนาะกระเทียมเนี่ยช่วยเพิ่ม กำลัง นะคะ
กำลังสู้ซ่า
สู้ซ่าสมรรถภาพทางเพศนี่สุดยอดยกโป้แถมก้อยเนาะ
โอ้ไม่ไหวแล้วครับ
ทุกอย่างอย่างละครึ่งช้อนชาครึ่งช้อน
ขึ้นจนโต๊ะ
โต๊ะยาวนี่คือบางคนก็ช้อนอันเนี้ยช้อนหนังอะนะ ซ่อนสอมเฮานี่แหละเนาะ ตำง่ายๆมากทุกอย่างครึ่งหมดเลยค่ะ ครึ่งหมดเลยประเด็นทำไมตรงนี้ทำไมเอานี่ก็ครึ่งนะคะทำไมถึงเอาสั้นเพราะว่าเดี๋ยวเอายาวมันจะหัก ทำไมตรงเนี้ยน้ำตาลเป็นน้ำตาลปี๊บถึงไมถึงช้อนสั้นคนที่ซื้อตำราไปแล้วก็สิได้เขาไขข้อข้องใจว่าทำไมยายนุ้ยเอาสั้นเอายาวอะนะแต่ว่าวัดให้มัน
มีความแข็ง
ประมาณเท่ากันอยู่แล้วค่ะทุกอย่างอย่างละครึ่งครึ่งนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าใครอยากนัวมากแซ่บมากอะผงชูรสก็1ช้อนโต๊ะไปเลย ต่อไปถั่ว
ถั่วฝักยาว
ตำให้แตกทุกฝัก
ประมาณ1 เม็ด
มันจะได้หอม
ประมาณ1 ฝักหรือว่าครึ่งฝัก
ประมาณหนึ่งฝักประมาณหนึ่งฝักห้าหกซอยนะ ต่อไปน้ำกระเทียมดองประมาณ2ช้อนโต๊ะไม่ถึงก็ได้หรือ1ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ว่าใส่หลายว่าคือน้ำมันหลายอะนะ
อันนี้เปรี้ยวนะ
แต่บางคนที่ชอบไม่ซีเรียสเรื่องน้ำใส่ไปเลยค่ะ2ช้อนโต๊ะผู้ใดมักน้ำคุกคิกคุกคิกนะใส่แค่1ช้อนโต๊ะนะคะตอนนี้ก็คือ น้ำ
มะขามเปียก
มะขามเปียก2ช้อนโต๊ะ
เข้มข้นมากเลยครับ
2ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะ คนก่อนปูปลาร้า มันจะมีเมื่อกี้สั่งมาปูหอยดองค่ะอาจารย์สิงห์แต่เริ่มต้นเราต้องพาพี่น้องเขาตำก่อนปลาร้าความปลาร้าแสบนัวมันอยู่ตรงปลาร้าสิขาดปลาร้าไปได้จังได
ครับ
ปลาร้าก็1กระบวยหรือ3ช้อนโต๊ะนะคะใส่เข้าไปเลย มะนาวทีนี้มะนาวบีบบีบบีบมะนาวก่อนจากฝาค่ะ
มะนาวกี่ช้อนโต๊ะ
ตีไปถ้าช้อนโต๊ะหนึ่งนะมันลูกหนึ่งผลอาจารย์สิงห์บีบเดียว
มะนาว1 ฝา
บีบเดียวก่อนค่ะเพราะว่าความเปรี้ยวมันจะออกมากับน้ำ หอยดองอีกค่ะอาจารย์สิงห์
โอ้ เปรี้ยวบวกเปรี้ยว
มะเขือเทศตอนนี้โลละ100 บาทนะคะ โลละ100 บาทเราก็ใส่จักหน่วยค่ะ
1 หน่วย
2 หน่วยใส่จัก1ลูก2ลูกก็ว่ากันไปแต่ยายนุ้ยใส่ลูกเดียวใหญ่ๆนะคะ ต่อไปปูปูจานสิงห์จะดูปูตรงนี้ก่อน วิธีการทำปูพาทำให้ดูแล้วก็ดูเบิ้งอีกเนาะจานสิงห์เบิ้งนี่
ล้างให้สะอาด
เราจะอย่างนี้ค่ะเราจะล้าง ขี้มันออกก่อน ที่เป็นแท่งๆนี่ค่ะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่แต่ถ้าไม่ล้างออกนะ เหม็นมากเปิดออกมาเหม็นตำออกมาก็ดำสกปรกเนี่ยจริงต้องทำล้างไว้แต่อยากให้พี่น้องเบิ้งนะอยากให้ FC ดูเนาะบางครั้งปูเราวันหนึ่งตำได้ไม่กี่ครกเราก็เลยถ้ามาล้างไว้มันจะเสีย ต่อมาตัดเลยค่ะ อันนี้ก็ตำคนให้เข้ากันก่อน ตำคนให้เข้ากันก่อนจะได้เส้นหนึ่งยุบ เส้นหนึ่งยุบของเรา
เป็นหนึ่งยิบ
ยุบของยายนุ้ย มึงยุบยายนุ้ยนี่เต็มมือ
อันนี้มันกำมือแล้วครับไม่หยุบแล้วครับ
เต็มคำหนึ่ง ตำเข้าไปตำเข้าโยๆเด้ เขาบอกพี่น้องว่าโอ้ยตำเป็นอยู่ดอกอะไรค่ะ เหยียบให้หน่อยค่ะถูกขอบคุณค่ะ เข้าแล้ว ศาสตร์การตำเนี่ยเครื่องสี่ละนี่ศาสตร์การตำว่าเป็นยัวยัวยัวอันนี้มันบ่เข่ามันบ่แสบศาสตร์การตำเนี่ยเส้นมะละกอแข็งๆเนี่ยตำจนยุบจนเข่าน้ำเข่าเนื้อเขาทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปใน เนี่ยเส้นมะละกอพอได้ค่ะพี่น้องได้ยุบได้หน่อยก็ตามแต่คนกินออกมาแล้วมันอร่อยทุกวันนี้ไปกินบางร้านยาถ้าเส้นยุบเดี๋ยวอาจารย์สิงห์เพราะมันบ่เข่ากันเครื่องบ่เข่าหน้าบ่เข่าไม่ใช่ว่าเราไม่กินร้านอื่นนะอันนี้เราไม่ได้วิจารณ์ร้านอื่นเด้เราไม่ได้นั่นคือเราจะบอกเคล็ดลับของพี่น้องว่า คน FC ที่ซื้อไปแม่ค้าส้มตำไปให้ตำส้มตำให้มันเส้นยุบ ให้เครื่องมันเข้าในเส้นนั้นส้มตำจะอร่อยแต่ว่าบางครั้งน่ะตำแล้วเส้นไปทางน้ำไปทางไม่อร่อยค่ะเราอาจจะขายเหมือนมัน แต่เราคนกินเราต้องคิดถึงคนกินด้วยว่ามันอร่อยเพราะฉะนั้นเขาจะเรียกว่าตำส้มตำทำไมไม่งั้นเขาก็ว่ายั่วตำเอายั่วสมแล้วเนาะมันแม่นตำเนาะ
บ่เห็นแววตาเนี่ยบ่จริงใจหรือเปล่าเนี่ย
ต้องตำส้มตำต้องตำบ่แม่นยั่วยั่วหรือว่าคุกนะคะพี่น้องคอยอยากให้ขายดีขายได้คนกินก็ติดใจก็เลยมาบอกกันให้แน่นี่ต้องให้ลูกศิษย์ใครเพราะเจ้าเฮ็ดเจ้าตำส้มตำแล้วเจ้าจะ
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
ลูกค้าติดใจเพราะ ตำค่ะตำบ่แม่นยั่ว
โอ้คืออาจารย์จะเริ่มใช่ละ
หรือบ่แม่นคุก บ่แม่นคุก
เริ่มแล้ว
อ้าว หอยดองหอยดองหอยดองนี่ขวดใหญ่
หอยดอง เปรี้ยว อร่อย
ขวดใหญ่ในตำราอาจจะสองช้อนโต๊ะนะคะแต่ยายนุ้ยเป็นคนที่จัดเต็มอยู่แล้วจัดเต็มค่ะ
หนึ่งกระบวยนะครับ
จัดเต็มหนึ่งกระบวยถ้าน้ำมันออกเยอะน้ำออกเยอะเอาคืนไป
เทคืน
เอาคืนไปค่ะ นี่
พอ
2 ถึง 3ช้อนโต๊ะเลยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่หวงคือยายนุ้ยใส่ไปโลด
เอาไว้ตะไคร้เอาไว้ตะไคร้อันนี้ตามจริงครับ
โอ้ยนี่ตอนนี้คือ3ช้อนโต๊ะได้จานสิง
อันนี้เท่ากับ 3 ช้อนโต๊ะ
3 ช้อนโต๊ะพี่น้องFC ที่ซื้อไปแก้หน่อยก็ได้ว่าเป็น3เนาะ
ครับ
มึงดูนะถ้าเป็น3มันจะดูเยอะได้นะถ้า2ค่อยว่ามันหน่อยไป
แต่หอยนี่โคลนโคลนเอานะอย่าตำ
หอยถ้าใส่แล้วโคลนโคลนเอาถ้ามีหอยตัวนี้แล้วอย่าลืมเด็ดขาด
สีสันน่ากินมากครับ
เข้าไปอีกนะคะก็คือหอม
หอมเปรย์ครับ
เป
หอมเปรย์เรา หอม
ยั่วยั่วค่ะยั่วยั่ว
ยั่วๆนะครับ อะไรดีครับ
นี่นะคะดูเมนู รอแป๊บหนึ่งค่ะนี่เสร็จแล้วค่ะนี่คือตำปูปลาร้าหอยดองจานนี้ยายนุ้ยขายอยู่ที่50 บาทค่ะพี่น้องมาตำ มาซื้อกินมาลองซิมเบิงว่ามันสิแซ่บขนาดไหน
อู้แดงดีมากเลยครับ กล้องไม่โฟกัสเลย
ทุกอย่างเป๊ะ จืดว่ะจานสิงสีจืดเหรอ
บอกกล้องไม่โฟกัสมัน
บ่โฟกัสมันเบอร์เหรอ
โอเค
เนี่ยน้ำมันจะเยอะไปยังไงน้ำกระเทียมดองให้ใส่แค่หนึ่ง
โอเคนะครับ
เดี๋ยว นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวพี่ยายหนุ่ยจะพาพี่น้องไปดังกินเนาะ โอเคค่ะ
เสร็จแล้วครับ
อะไรดีคะ
เอามาครับมาครับมา ยายหนุ่ยคนสวยคนงามสีซิมีเบอร์เนาะครับเนาะ
มองพี่มองพี่
โอ้โห น้ำลายแตกโคบเลยนะครับ ยั่วๆมาแล้วครับยั่วๆ ปูปลาร้าหอยดองนะครับ
เปรี้ยวจากหอยดองมันเป็นเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวลึก
ปิลิตปิด
เปรี้ยวลึกเปรี้ยวนัวแซ่บ สีสันก็สดใส
หิวข้าวเลยครับผม โอ้มีอะไรเครื่องเคียง แคบหมู เอา กินคำใหญ่ๆเลย ตบมือหน่อย
ตรงนี้ ตรงนี้
พอพอพอ
เปรี้ยวแซ่บ เหมือนกินยำหอยดองอ่ะราสิงมีปลาร้าด้วย ส้มตำของเรามันรสชาติเหมือนยำใส่ปลาร้า
เอาตัวมือหน่อย กองเชียร์นะครับ ล้นหลาม
น้องติ๊ก FC ข่อยคนบอกว่าพี่นุ้ยกินโซ่แน่เพิ่มมาจัดให้
เอาคำใหญ่ๆนะครับ
ตำหอยปูปลาร้า
เอาตัวมือหน่อย
No.
ลีลาการกินนะโต๊ะมือหน่อย
ลีลาลีลาการกิน
เขากินสวยงามนะคะยายนุ้ยกิน ทุเรศค่ะ มาค่ะมาค่ะ FC
ไม่สวยเลย
ลูกบอกว่าบอกสวยเลยแบบ แม่ไม่มีความสามารถที่จะกินสวยๆได้ลูกแม่มีความสามารถที่จะกินได้แบบ
ทุเรศมากเลย
ใช่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
โอ้โหคำใหญ่มาก
ทุเรศอะ เอ๊ะขี้เหร่อะทุเรศมากเลยสวยเลย สวยเลย ปลาเล็กปลาน้อยก็มี
ให้ดูปลาด้วยนะครับ
หมดไหมหมดไหมจานนี้หมดไหม
ผลผลิตจาก กาแล็กซี่
หลังจากที่ตายไปประมาณ10 กว่าคอก นี่คือผลผลิตที่เหลืออยู่
เยี่ยม
ตอนเด็กๆไง
ความเผ็ดเริ
โอ้เริ่มเผ็ดแล้วครับ
่มมาแล้ว
เราท่านผู้ชม
บอกให้เบิร์ดบ่เอาแค่นี้เนาะแล้วพี่น้องไปก่อนค่ะ
ยังก่อนครับรอผมหน่อยครับต้องรอกันนะครับ
เดี๋ยวอาจารย์สิงห์ไม่ได้กินไว้ครับ
โอเคนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามส้มตำร้อยสูตรเดี๋ยวขอเบิร์ดก่อนอาจารย์สิงห์ วันนี้อาจจะท้อแท้เนาะอาจจะเหนื่อยล้า แต่พอเรา นึกถึงตัวเองนึกถึงลูกนึกถึงพ่อแม่ให้สิดูแลเขาเราต้องลุกขึ้นมา สู่ต่อไปค่ะสู่ต่อไปแม้เส้นชัยจะอยู่ยาวไกลแต่ถ้า
เดินต่อไป
เขาบ่หยุดเดิน รับรองว่าสักวันหนึ่งก็ถึงค่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ